บอกว่าอยากจะเห็นทุกพรรคการเมืองไทยยึดโยงและทำตามเสียงประชาชนอย่างแท้จริง
อืม
เร็วๆนี้จะเสนอจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีผมจะสนับสนุนคุณพิธาจากพรรคก้าวไกล
อืม
ให้ได้รับตำแหน่งอย่างสง่างามอย่างเต็มภาคภูมิ
อืม
แล้วก็บอกนะคะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเติบโตขึ้นมาจนมาครั้งนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองที่นั่ง
อืม
มันเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนว่าอุดมการณ์และแนวทางของพวกเขาได้รับฉันทามติจากประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง
อืม
เป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสังคมไทย
อืม
กลับมาที่พรรคที่ได้สสในสมัยนี้หลายพรรควงเล็บภูมิใจไทยประชาธิปัตย์คุณเศรษฐาบอกเคยแสดงจุดยืนเอาไว้ว่าไม่สนับสนุนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่ให้อำนาจสวในการโหวตเลือกนายก
อืม
ตอนนี้เป็นเวลาที่พวกท่านต้องทำตามจุดยืนของพวกท่านโหวตสนับสนุนนายกที่พรรคก้าวไกลเสนอซึ่งก็คือคุณพิธาให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
อืม
ไม่ต้องรอให้สวสองร้อยห้าสิบคนต้องออกเสียง
และ
ทำให้ท่านได้ทำหน้าที่ของพรรคและนักการเมืองได้อย่างมีความสง่ามีความภาคภูมิ
อืม
พูดได้เต็มปากว่า represent ประชาธิปไตยอย่างเต็มตัว
อืม
ประเทศจะได้ผู้นำที่พร้อมจะนำพาประเทศพัฒนาไปข้างหน้าสร้างความสุขและการเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนทุกคน
อืม อืม
และประโยคนี้ค่ะคุณเศรษฐาทิ้งท้าย ทุกสิ่งอย่างที่พรรคทำจะมีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนในอนาคต การเพิกเฉยต่อหน้าที่เหล่านี้มีราคาแพงที่ต้องจ่ายในอนาคตครับ
อืมนี่ คือกำลังพูดถึงว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ มันจะมีผลในการเลือกตั้งนะ
ในอนาคตมีราคาแพงที่ต้องจ่าย
มันเป็นราคาที่ต้องจ่ายนะ